กลายเป็นประเด็นร้อนที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในโลกออนไลน์เมื่อมีการแชร์ภาพและข้อความว่าบอยพิษณุนิ่มสกุล นักแสดงและพิธีกรอารมณ์ดี ที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตาจากจอทีวีมายาวนาน ได้ประกาศขายบ้านหรูราคาสูงริบลิ่วถึง 70 ล้านบาท งานนี้ไม่ใช่แค่ตัวเลขที่ทำหลายคนอ้าปากค้าง แต่ยังทำให้ชาวเน็ตเริ่มตั้งคำถามกันรัวๆว่าบอยขายบ้านทำไม และทำไมถึงต้องขายด้วย และก็เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของบอยหรือเปล่าจ๊ะ บ้านดังกล่าวของบอยว่ากันว่าเป็นบ้านเดี่ยวขนาดใหญ่หลังเบ้อเร่อเทอ ดีไซน์หรูหรูอยู่ในทำเลก็ระดับพรีเมียมพรีเมียมครบทั้งพื้นที่ใช้สอย มีความเป็นส่วนตัวสูง และบรรยากาศที่สะท้อนรสนิยมของเจ้าของบ้านอย่างชัดเจน จนหลายคนถึงกับบอกว่า นี่ไม่ใช่แค่บ้านเท่านั้นนะจ๊ะ แต่นี่คือความฝันของคนทั้งประเทศเลยทีเดียวแหละ เรื่องของการซื้อบ้านขายบ้านเนี่ยซื้อซื้อขายขายมันเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องทั่วไป เป็นเรื่องธรรมดาธรรมดานั่นแหละ แต่ว่าสาเหตุที่ทำให้การขายบ้านของบอยเนี่ยเป็นที่ถูกจับตามอง ก็เป็นเพราะว่าบอยพิษณุไม่ได้ออกมาชี้แจงไม่ได้ออกมาพูด ไม่ได้ออกมาบอกอะไรกับใครก็ทั้งนั้นแหละ ว่าทำไมบอยถึงขายบ้าน คือพูดง่ายๆไม่บอกเหตุผลอย่างชัดเจน ก็ทำให้ชาวโซเชียลเขาเริ่มตีความกันไปต่างๆ นานาเลยละจ้ะ บางคนเขาก็บอกว่าบอยขายเพราะว่าหมดตัวไม่มีเงินแล้ว บางคนก็บอกว่าเป็นเพราะว่าบอยอกหักผิดหวังกับเรื่องความรัก เพราะว่าเลิกคือหย่ากับภรรยาแล้วก็เลยขายบ้านทำใจไม่ได้นะบ้างก็บอกว่าบอยขายเพราะว่าต้องการเอาเงินไปลงทุนทำอะไรให้กับชีวิตของตัวเองใหม่ๆ นั่นเอง และก็มีบางส่วนมองว่าบอยเขาอาจจะกำลังปรับเปลี่ยนแผนชีวิตของเขาอยู่ก็ได้ หรือว่ามันมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์หรือว่าการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในชีวิตส่วนตัวของเขาก็ได้ และการที่บอยเงียบเงียบมากๆเลย ไม่ออกมายืนยันอะไรเลยทั้งสิ้น ก็ยิ่งเงียบก็ยิ่งทำให้เรื่องนี้เป็นที่ถูกพูดถึงหนักขึ้นหนักขึ้น เป็นวงกว้างในโลกโซเชียลในตอนนี้เลยจ้ะ และตัวเลข 70 ล้านบาทของบอย กลายเป็นตัวจุดไฟดราม่าอย่างแท้จริงในตอนนี้เลยเพราะว่าตอนนี้เป็นยุคที่เศรษฐกิจไม่แน่นอนเป็นช่วงขาลง ในขณะที่หลาย ๆ คนเขาต้องทำการรัดเข็มขัด ชีวิตก็ลำบากลำบนกันเหลือเกินในตอนนี้ ไอการขายบ้านราคานี้ของบอยก็เลยถูกนำไปเปรียบเทียบ กับชีวิตของคนทั่วๆไปอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย ชาวเน็ตบางส่วนก็ตั้งข้อสังเกตว่าถ้าไม่จำเป็นจริงๆ ก็คงไม่มีใครเขาอยากจะขายบ้านที่สร้างมาเพื่อที่จะอยู่เอง ในขณะที่อีกฝั่งก็สวนกลับมาว่า คนมีเงินก็มีสิทธิ์จัดการทรัพย์สินของตัวเอง ไม่เห็นต้องดราม่านี่นา เรียกว่าในตอนนี้ชาวเน็ตก็มีการวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็แบ่งกลุ่มกันอย่างชัดเจน แต่เมื่อส่องความคิดเห็นในโลกออนไลน์ก็จะเห็นว่ากระแสถูกแบ่งออกเป็นหลายแง่หลายมุมเลย กลุ่มที่หนึ่งก็บอกว่าเข้าใจบอยแล้วก็ให้กำลังใจ แล้วก็มองว่าการขายบ้านไม่ใช่เรื่องแปลกอาจเป็นการย้ายที่อยู่ลดขนาดของบ้านให้เล็กลง หรือเตรียมเงินไปลงทุนอย่างอื่น พร้อมส่งกำลังใจให้บอยว่าชีวิตคนเราเปลี่ยนได้เสมอขอแค่มีความสุขก็พอ กลุ่มที่สองก็ตั้งคำถามแบบห่วงใย กลุ่มนี้ไม่ได้ดราม่านะ แต่เขาแอบเป็นห่วงว่าอาจจะมีปัญหาทางการเงินหรือเรื่องของครอบครัวหรือเปล่า เพราะว่าเขาบอกว่าเห็นบอยทำงานมานาน หวังว่าจะไม่ใช่เรื่องเครียดอะไรเลยนะ และก็กลุ่มที่สามเมาส์กันสนุกตามสไตล์โซเชียลเขาเชื่อแหละ เขาบอกกันว่า ขายบ้าน 70 ล้าน แต่ฉันยังผ่อนโทรศัพท์ไม่หมด ถ้าขายแล้วลดเหลือ 70,000 เรียกด้วยนะ ก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้เป็นบทสรุปที่ยังไม่มีคำตอบ เพราะว่าตอนนี้การประกาศขายบ้านของบอยยังไม่มีคำชี้แจงของเจ้าตัวเลย ไม่มีการออกมาประกาศหรือว่าออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวอย่างเป็นทางการ ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรถึงขาย ทุกอย่างก็เลยเป็นเพียงของการคาดเดา แล้วก็มุมมองของชาวเน็ตเขาเท่านั้นเองจ้ะ แต่ก็มีเพื่อนร่วมวงการเดียวกับบอย ที่ตั้งวงเมาส์มอยถึงบอย เรียกว่าไม่พลาดเลยแหละ เป็นเพื่อนซี้เพื่อนรักเพื่อนสนิทของบอยเขาซะด้วย ดีเจสาวสุดเซ็กซี่ดีเจต้นหอมศกุนตลานั่นเอง ที่เขาออกมาแซวบอย ดีเจต้นหอมเป็นคนที่ขึ้นชื่อเรื่องของความปากไวแซวใครก็แซวแรง แต่ก็แฝงไว้ด้วยความหวังดี ดีเจต้นหอมแซวแบบแซ่บๆขำๆสไตล์ตัวแม่ บ้านโคตรสวยเลยขายถูกไปปะเพื่อน ก็คือบ้านที่บอยเขาประกาศขายเนี่ยจะอยู่ย่านลาดพร้าว101บอยเขาก็โชว์ภาพสวยๆที่มีสระว่ายน้ำด้วย พร้อมกับบอกว่า ขายบ้านครับ สวยๆเนี่ยที่ 268 ตารางวา ซอยโพแก้วเข้าออกหลายทางลาดพร้าวซอย101เลียบทางด่วนรามอินทราเอกมัย ก็ซอยเงียบสงบรถไม่ผ่านเยอะเพราะเป็นซอยตัน บ้านของบอยเป็นบ้านสองหลังในเนื้อที่เดียวกัน มีห้องนอนทั้งหมด 5 ห้อง จอดรถได้ 4 คัน ราคา 70 ล้านบาท บอยบอกว่าหาเนื้อคู่ครับ จะไปหาบ้านเล็กๆ สงบสงบเงียบๆอยู่ครับ ไม่ดราม่านะ และบอยก็ได้อธิบายเพิ่มเติมหลังจากที่ข่าวขายบ้านของบอยเป็นดราม่าในโลกโซเชียล บอยเขาบอกว่าที่เขาขายบ้านเนี่ยไม่เกี่ยวกับสถานการณ์ทางการเงิน แต่เป็นการตัดสินใจเพื่อปรับรูปแบบการใช้ชีวิต ให้สอดคล้องกับช่วงเวลาปัจจุบัน โดยตัวเขาเองมีแผนที่จะมองหาบ้านขนาดเล็กลง เพื่อความสะดวกในการอยู่อาศัยแล้วก็การดูแลรักษา ตอนนี้ก็ชาวโซเชียลเข้าใจกันแล้วนะจ๊ะ ไม่ดราม่านะ เพราะบอยอธิบายเหตุผลแล้วจ้า